นี่กาแฟอยู่ไปพี่ ก็เขานี่ก็กาแฟนะ
เขานี่ เขานี่
เออ
นี่เขานี่กาแฟนี่ นี่
กาแฟมีลูกปืนนั่น
แม่น 974 อะไรเสีย
197
19
จำได้แต่ 40
เนี่ยเขียนเป็นจอ
สดฮ้อน ชั่วโมง เอากะปิใส่ไปเลย บ่ต้อง
ไอ้สองขับเร็วๆ เนี่ย ปล่อยมันถ่าย
อุ๊ย สวยจัง
อุ้ย สวยมาก จอดได้ไหมคะ
โอ้ย ไม่ได้ ไปเลย ไปเลย อุ้ย สวยมากจริง
บ่เอิดหรอก
ไปเลย ไปเลย สวยมากจริง อุ้ย สวย นี่ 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 น้องอย่างนี้นี่
โอ้ย ตรงนี้เลย เห็นไหม
ขับเร็วๆ นะคะ ปล่อยให้มันถ่าย
อ๋อ สวยจริง
มันก็ทางเดียวกัน
ตายิกเสือ
โอ้ย มันทางเดียวกันกับตายิก
แต่ว่าไปแล้วผมจะ
ว้าว โอ้ย บอกมือบายบาย
เด็กน้อยเพิ่นเคยได้ขนม ขนมให้เขาเคยได้แล้วเขาจะให้นักท่องเที่ยวตลอดว่า บางทีเขาก็จอดเอาเงินให้นะ
เอาบอก
เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องทำหน้าที่โบกรถ เข้ากันมาก ถนนกับสีดอกไม้น่ะ
โอ้ย เราก็มีอารมณ์เสียเลย
ยกมา
เดี๋ยวรอโดน
ไปอีกจัก
ไม่มีบอก
จักหน่อยแม็กคือบ่ไหม กีฬามันก็ 400-500 อยู่จ้ะ
อ๋อ
ก็สิลง
เราจะไปน้ำตกอิหยังก่อ ตายิกเสือ ตาดตายิกเสือ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ
ปี
หืม เราจะสู้ไปอีกค่ะ
ขึ้นไปเพราะว่า
300เท่าไหร่พี่360ขั้นค่ะ สู้ค่ะ อู้นู่นได้ยินแต่เสียง
ไปหอดอยู่บ่
แต่หยิกเสือ เราต้องหอด เราต้องไปหาเสือให้เจอ <laughs> ว้าว
แล้วดูคนต้มมด
เขาไม่มีใครบอกเราเลยค่ะ ว่าต้องลงบันได300กว่าขั้นนะคะ
พี่แกบอกอยู่ว่าลงบันไดหนักอยู่นะ
ไม่ที่เขาลงในตอตอนะคะ เขาก็ไม่ได้บอกเราเลยนะคะ ดูอันนี้ตอนลงเราชิลมากค่ะ เราคุยกันได้อย่างสนุกสนานนะคะ สวยมาก ยังไม่ถึงไหน
ทำคลิปแบบ
เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นบ้าง
ทำคลิปแบบ
ไป เราลงมาจากบนนู้นค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ได้ยินเสียงน้ำตกและจุดชมวิวตรงนี้สวยมาก ว้าว โอ้ลงไปอีกลึกเลย อ๋อ นี่เหรอที่เรา
เขาก็บอกข้างบนเลยว่า
ว้าว ดอกไม้ เห็นดอกไม้แล้วสวย โอ้โห ดูมุมคน อยู่นู่นเลย เราจะไปตรงนู้นค่ะ เห็นคนอยู่นู่นไหม Oh my god นู่นทางที่เราจะลงไปนะคะ ต้องสาวราวขึ้นมา โอ้โห แต่ดอกไม้มันสวย ไปดู ลุย
ตอนขึ้นมา
เป็นยังไง
ตอนขึ้นมา เขามียังขายอยู่บ่คะตาราง
เมื่อยบอ มีห้องน้ำบอ บ่มีหยังเนาะ
มีแต่ซื้อแต่เธอ
<laughs> ไปลุยต่อ
ขันหนึ่งสองขันใช่
<laughs> เป็นยังไง
ไง
สำบายดี
โอ้สบาย
<laughs> บ่สำบายแล้ว <laughs> เสือทำพิษแล้ว สวยมาก นี่เขาสู้มากเลย เขาไม่บ่นสักคำเลยเนี่ย
อ๋อ มันอย่างนี้ไง
<laughs> เออ มันซิกแซก ตอนขึ้นมันก็
ก็มีที่พักค่ะ
มันทางดีมากค่ะ ทางลงดีมาก เป็นเหล็กอย่างดีเลย บันได เออ กางเต็นท์ได้ด้วยเหรอคะ <laughs> วิวไม่อยากพูดถึง ชุดดิฉันต้องกลายเป็นขี้เป็ดแน่นอนค่ะ <laughs> วันนี้ เพราะว่ามีแต่จุดเต็มแล้ว รองเท้ากะจะใส่ต่อก็คงไม่ไหว ไปกันต่อค่ะ ยังไม่ถึงจุดที่เรา ใฝ่ฝัน โอ้โห ดินน่าจะลื่น เข้าไปใกล้อีก เธอไม่จับมันวะ <laughs> สูดลงไหม
ไม่
<laughs> หล่อสวยลื่นไม่ใช่หล่อลื่น นี่คือผลงาน <laughs> เป็นฝ้าหมดแล้ว
นี่ออกมาด้วยเหรอ
ดอกไม้น่ะแหละฉันว่าใส่ชุดมา
สวยจังอ่ะ
ดอกไม้มันขึ้นเองใช่ไหมหรือเขามาปลูก
โอเค
อ้าว สำหรับฟิลควรที่จะเอาเก้าอี้มา
เก้าอี้อยู่ไหนก็
นั่ง
สวยไหมอ่ะ
พักก่อนรีบไปไหน
เออพักก่อน